นี่เยอะอย่ากลัวคืนนี้ท่องเลยให้ว่าตามนี้ปดนี่มีศิลมีทรัพย์ขอพรจากหลวงปู่ทวดปาฏิหารจะบังเกิดแน่นอนพระคาถาบทนี้จะช่วยให้ท่านที่เป็นนี่เป็นศิลให้พบเจอทางออกในทางแก้ไขปัญหาเกิดวุธิปัญญาในการหาเงินหาทองมาปหนี้ทั้งหลายที่มีอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธ์ทั้งหลายทั้งมวลจะพากันมาช่วยให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเจอช่องทางหาเงินหาทองและยังโดนบันดาลให้ท่านปลดหนี้ปลดสิน,สนที่มีอยู่ได้ในเร็ววันอีกด้วยพระคาถาของหลวงปู่ทวด ให้ตั้งน้โมสามจบแล้วสวดพระคาถาตามนี้นะครับนะปดนี่โมปดนี่พุทธปดนี่ธาปดนี่ยะปดนี่มีศิลมีทรัพด้วยน้าโมโพที่สัตโตอคันติมายะอิติภะควายะถาพุทธโมนะสาธุ